สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งพังลาวแล้วก็พังไทยแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันที่ช่องกอละกันแฟนเพจสาวลาวอีกแล้วพี่น้องพบกันกับสาวกอคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดขี้เหลาซั่วขี้เหลาให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ได้ได้กินไปนำสาวกอเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวกอก็สิพาไปเบิ่งไปชมมื้อนี้เฮามีมีเชฟมาได้พี่น้อง
โย่เซฟกระทะ
เชฟอยู่โนนสังเฮาเองพี่น้องไปเบิ่งว่าสิเป็นไผเนาะสาวกอสิพาพาทุกคนไปเบิ่งเนาะไปไปเบิ่งนำกันเลยเด้ทุกคนเชฟเฮาสบายดีเด้
เซฟกระทะอัน สบายดีมากินขี้ดาวน้ำกันได้พี่น้อง
กำลังเอื้อติเรากำลังขูดบักหุ่งอย่าไปดอกหาเอาขี้เหลาเนาะ
ร่างขูดมะฮุง
<laughs> นี่เด้อทุกคนขี้เหลากับกระปุกหนึ่งก็กำลังขูดมักคุงอยู่เอื้อติเรามื้อนี้เอื้อติเราสิลงมือเฮ็ดเองพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าซิมเด้อพี่น้องว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
กินได้หรือบ่ กินได้หรือบ่อยากได้มันเข้มได้กว่า
โอ้ยต้องแซ่บอยู่แล้วนะเจ้าแฮ่งเฮ็ดแซ่บ
เชื่อใจข่อยได้ได้กูสิยุบเกลือใส่ได้ได้
หากเสียดายแต่มันบ่มีผักชีเนาะ
แม่นไปยุบผักชีลาวใส่
บ่มีผักก็บ่ครบปานใดแล้วก็มักถั่วก็ว่าสิขอนำเขาเจ้ามาก็บ่หานพี่น้อง <laughs> เขาคือสิแบบว่าไว้เฮ็ดแนวหั้นนะ
มื้อเช้าก็บ่มีมาถั่วว่าสิซื้อตลาดนัดก็บ่ได้
เออมื้อเช้าก็บ่ได้เข้ามาตลาดซ้ำ
รู้สึกพอเลยเนาะบ่เอาไปตำกินเนาะเราเข้าไปตำขูดพิษแต่ก็ขูดบ่ฮุงก็เอาทางนี้มันขูดได้ถ่ายกินได้พี่น้องเอ้ย
เออ กำลังขูด ไปข้อยสิไปล้างผักก่อนบัดนี้
ทำใจเด้ ใส่วัดว่าข้าวกุ้ง
กำลังล้างใส่เบิดโลดแหละผักหอม
ขาดแต่ผักซีดาวก็หมกทั่ว
ขาดผักชีแล้วก็บักถั่วเนาะพี่น้องก็สิบ่ครบปานใดแต่ถึงสิบ่ครบก็ต้องแซ่บนะพี่น้องเพราะว่ามีมีเชฟ <laughs> มีเชฟฝีมือดีเพิ่นมาเฮ็ดให้กินเนาะพี่น้องก็ถ้าเดี๋ยวสาวกอสิชิมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันสิแซ่บหรือสิเป็นจั่งใดก็ท่าเบิ่งท่าชมไปพร้อมๆกันเด้อ
หักหลาย เนี่ยแต่ว่าสดคำเนี่ยโอ้คือว่าเข้มคักอ่ะฮัมไปเที่ยวอันนั้นบ่เชียงได้พุ่นนะ
เออ
เที่ยวเชียงใหม่
นี่ก็คือเครื่องปรุง <laughs> เครื่องใส่ขี้เหลา
พัก พักขี้เหลาเนาะเนี่ยขี้เหลาเนาะ
น้ำเงี้ยขี้เหลา
ผักหอมเอียงฉันหั่นไปนี่ไหนเบิดเด้อ
แบบปนกันหั้นนะเนาะ
อืมก็ว่าโอเคท่านไหนกันนวลเนี่ย
ท่านได้ตำมักท่านได้ตำมักพริกซ้ำ
คือเอาน้ำที่ข้นๆเนี่ย
กำลังกำลัง
ใส่กระเทียมนำมั้ย
ใส่ กำลังตำมักพริกทุกคน
ปลาแดก
มักบ่ปลาแดก
ถ้ากูเอาปลาแดกมากูกูท่านอามาแล้วกูไม่ได้กินสุก
ปลาแดกทา
อื่น
ทาใส่เองเลย
เพราะว่าจะกินตำมัน นี่ปะ
ปลาแดกใส่เอง เฮ็ดขี้เดาแซ่บๆให้พี่น้องกิน บ่ได้กินดอกเนาะ โอ้ยสามเพิ่นสิโสดเบิด
เฮ้สิ
ลอง เอามาเบิ่งก่อน ปลาแดกก็บ่ได้ตัก
นัวๆเด้อ ไอ้สิเอามือโจก
ใส่ปลาร้าปลาแดก
โอ้โห กูมันใจจะนั้นน้ำกันนะ
เนาะคือสิบ่เผ็ดดอกข่อยบ่า
บ้านเจี๊ยบเลย
กล่องมันสั่น
บ้านเจี๊ยบเลย
เซฟเพิ่นกำลังตำเครื่องมาคุงสิอันเอาลงขี้เหลาพี่น้อง
เดี๋ยวหยดตอนบ่าย เด้อใครอยากเด้อ มันได้ไรแหละ
ขี้เหลาขี้เหลา มากินขี้นำกันเด้อพี่น้อง
พี่ดาว
<laughs> ขี้เหลา น่าโดด
ฟังเพลง
สบายดีไหมล่ะ
สบายดี
ซื้อจังไรเจ้าซื้อจังไร
ซีโซ
ซื้อน้องโซ
โซ่แบบนี้นะ
เจ้าเด้ซื้อจังไร
ซีเดือด
ซื้อโดด
รจนา
ซื้อน้องโลด บ่
อืม
ซื้อน้องโลดเขาโรงเรียนอยู่บ่
เขา
ห้องปะไรล่ะ
เกียม
ปะเกียม น้องโซได้สะ
เขาของโปเกียม
โอ้ยสักกะใหญ่บ่ได้ยังเขาห้องปะเกียมเฮียนบ่เก่งแล้วนี่พวกเจ้านี่นี่
คอยเขียนเป็น
เขาเขียนเป็น
คอยจะ คอยจะเขียนเป็น
เจ้าก็เขียนเป็น
อืม
กำลังสิแล้วทุกคนซี่มังหากะเตะ
บ้านคือเก่าอยู่จ้ะ อืม
บ่บ่อันนี้เป็นไรเราขอบีบมังนาวใส่มึงเนี่ย
อืม
ข่อยเอาเกลือใส่อีกหั่นจักหน่อย
นี่จืดใช่ไหม
ข่อยเอาเกลือใส่แล้ว
ใช่หรอ
สิใส่อีกซั่นบ่
นี่ท่านน่ะเบื่อนะ
ก็สิเค็มแล้วเฮ้ย
พอแล้วมั้ง
สิ
เดี๋ยวสิอิ่มไม่ได้เดี๋ยวมันสิ
สิเสียชื่อเซฟแล้วเฮ้ย
เซฟเอาน้ำตาลจะได้ผม แบบโย เยอะๆกัน
นี่ทุกคนแล้วแล้วขี้เด้า
โห นะ
ไปขึ้นไปเตียงดีๆเพิ่นก็สิกินกันดิ
เตรียมมานั่น
กินได้บ่สองคนเพิ่นนี่
ที่ได้ป่ะพวกเจ้า
กินได้
กินได้ เผ็ดเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินสดขี้เดากินขี้เดานำกันเด้อ
พอสวยมัน แบ่งให้พ่อมา
บ่าวบ่เผ็ดแต่สิบ่าวบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้อ
นี่กูตำมาพริกใส่ มามา
มามามาทุกคน เอฟ ซี นำเด้อกินขี้เดากินขี้เดา เอิ้นนะที่ซะโซกันดิ
เออนั่งอยู่เออศีรษะสองคนเออสอย
อืม
อีแม่แล้วก็อีแม่แล้วหนาวแล้วก็ใส่หมวกเลยอยู่อีแม่ก็ได้
โอ้ยมันน้ำมันดมนี่แหละเฮ้ยมาเด้อมาเด้อกินขี้เหลาเด้อแซ่บแซ่บ
พ่อบอก
ซีมเบิ่งแม่
อะไรบางเนี้ย คอยหันเอาน้ำตาลใส่ได้เติมคอยเลือกมาคอยต้มบ้าน
แซ่บ
ปีบางหน้าใส่แต่ซองหน่อย
อืมมันเก็บเนาะ
แซ่บบ่
พี่เรามันก็อยากออกบ้านแน่
แซ่บแซ่บ
มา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 ทุกคน
อืม
แต่ประดงเนาะ
อืม จะทุ่งหัวเจาะอยู่ตื่นสามารถกว่ากระห้ามันหีเขาว่าสักปี
มามาทุกคน
ปีหนึ่งสมัยพอด้วยคิดแต่เมื่อตลาด มาไปหยิบมาแหน่มาเงยห้านั่นใส่อั่วอยู่ดังไฟไฟบ่มีเออของเจ็บสิ
ฝีมือเอ้ยเด้อ แซ่บแซ่บทุกคน
แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บได้
สุดยอด
เราแซ่บได้
มันไม่กินขี้เหล้าเลย
อืมเบาอีดี
มาละมาอีกเลย
นั่นน่ะเลือด
จักว่าโหอิหยังเลย เว้าพังก็บ่ฮู้เรื่องแล้วนี่
อืม
แซ่บบ่โส กินขี้เหลาซุ่มกันพี่น้องมามามาแซ่บแห้ง
ทำแบบ บัดหน้าตัวเองสารมข้างไหนใส่
อุ้ยเพิ่นยานกล่องอุ้ยเพิ่นดีกล่อง
ที่ว่าลงข้างแกเราเราเป็นว่าเป็นลงไหน
ถอดดอ
ปีเป็นเป็น
กินขี้เหลาซุ่มกันตอนเที่ยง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 พี่น้อง
มันน้าเองได้ห่างปีกายเนี่ยเป็นเป็น
แซ่บแซ่บเนาะ
อันนี้เองเฮ็ดให้นะเองหมด
เที่ยงแซ่บต่อกินเก่งได้พี่น้องเอ้ย ขี้เหลาซ้ำหนึ่งจนเบิด เพชรแห้งวะ <laughs> ไปดิ ไปดิอยู่ในกกเสาเพชรแห้ง กินขี้เหลายังท่านละเศร้าเพชรสำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเตะเราเฮ็ดเสียน ซบแดงปากแดง สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าอันพ่อแม่พี่น้องกินขี้เหลาขี้ซ่ากะสิจบเพียงส่ำนี้เด้อกะสิหยุดคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะ
เอาโป๊กมากเอามาทีม ยิ้มเดี๋ยวกลับไปนอน
<laughs> อิ่มแล้วก็ไปนอนเมื่อดบ่ฮะ
จองแป้น่ะ
ก็สิขอหยุดคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ อย่าลืมเด้อคันมักคลิป นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันเข้ามาเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปที่สาวกอจะถ่ายหรือจะ ถ่ายหรือจะเฮ็ดหั้นแหละเนาะทุกคน เพจ <laughs> พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอขอบคุณขอบใจที่ให้การติดตามรับชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจเด้อ บ๊ายบาย เพจ